สวัสดี Mobile Photographer ทุกคนด้วยนะครับ รีวิววันนี้แก้วขอเปลี่ยนบรรยากาศสักนิดนึงนะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้มารีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ ไม่ได้มารีวิวกล้องตัวใหม่นะครับ แต่ว่ามันเป็น gadget ตัวหนึ่งที่แก้วอยากจะเอามาใช้ในห้องทำงานของแก้วเนี่ยนานมากๆและตามหาแบรนด์นี้ตามหารุ่นนี้ตั้งแต่ตอนที่เขาแบบเปิดตัวใน Kickstarter เลยทุกคน แต่ว่ามาเจอในร้าน Big Penguin นะครับ ซึ่งก็คือคีย์บอร์ดนั่นแหละ แต่ว่าทุกคนดู มันโคตรสวยเลยอะ คือมันไม่ใช่แค่คีย์บอร์ดที่เรามาใช้ในการทำงานนะครับ มันสามารถวางเป็นของแต่งโต๊ะแต่งห้องได้ด้วย และนี่คือ Lofree Flow 2 นะครับ หรือว่า Lofree Flow Generation สอง นั่นเอง ตอนที่เขาออกรุ่นหนึ่งมาเนี่ยแก้วมีโอกาสได้ลองแต่ว่าไม่ได้นานมากนัก ตัวนั้นก็ค่อนข้างชอบแล้ว แต่ว่ามันยังติดเรื่อง build quality อะไรบางอย่างที่ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอมาเป็นรุ่นนี้เห็นภาพ render ครั้งแรกเห็น aesthetic ที่เขาลงในเว็บไซต์ครั้งแรกคือคิดในใจเลยว่า ยังไงก็ต้องโดนตัวนี้ แล้วก็ตอนนี้มาอยู่ในมือเรียบร้อยแล้วด้วย เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าหลังจากที่แก้วใช้งานคีย์บอร์ดตัวนี้มาแล้วหนึ่งสัปดาห์เนี่ยรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาไหมกับค่าตัวประมาณ สี่พัน ห้าพัน บาทเนี่ยไปดูรีวิวกันครับ เรามาเริ่มกันที่การแกะกล่องหรือว่า unboxing เจ้า Lofree Flow สอง ตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ ต้องบอกว่าดูดีตั้งแต่ packaging ภายนอกเลยนะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีการบอกรายละเอียดพวกสีสันของตัวคีย์บอร์ดที่เราซื้อมาว่าเป็นสีไหน ซึ่งของแก้วก็จะเป็นสี Space Gray นะครับ ส่วนพวกฟังก์ชันการใช้งานอะไรต่างๆ ก็สามารถพลิกมาดูได้ที่ด้านหลังของตัวกล่องนะ ทีนี้พอเราเปิดตัวกล่องขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเจอกับตัวคีย์บอร์ดที่มีการห่อกระดาษกันรอยกันกระแทกมาอย่างสวยงามเลยนะครับส่วนอุปกรณ์อื่นๆที่มีมาให้ในตัวกล่องเนี่ยก็จะอยู่ใต้กระดาษที่ป้องกันมาอีกหนึ่งชั้นนะ ก็จะมีสาย ยู เอส บี ซี to ยู เอส บี เอ นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าคุณภาพของสายที่เขาให้มาทุกคนทำออกมาได้ดีมากๆ สมกับราคาของเขานะครับ คุณภาพของตัว Keycap เนี่ยก็ถือว่าดีกว่าตอน Generation หนึ่ง มากๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวไว้ลง detail กันอีกทีนะ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ อันนี้สำคัญมากๆ ระวังอย่าทำหายเชียวนะ มันคือ ยู เอส บี Dongle สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับสำหรับการเชื่อมต่อแบบ Wireless ซึ่งข้อเสียอันแรกเลยที่แก้วเจอก็คือเขาไม่มีที่เก็บเจ้าตัวนี้มาให้ เราจะต้องแบบไม่เสียบทิ้งไว้กับ device ไปเลย ก็จะต้องหาที่เก็บที่เราจำได้ว่ามันจะไม่หายแน่นอนนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นพวกคู่มือการใช้งานอะไรต่างๆเนาะอาทีนี้เรามาดูกันที่ตัวคีย์บอร์ดกันต่อเลยนะครับ ต้องบอกว่าทั้งดีไซน์ทั้ง build quality ของ Lofree Flow สอง ตัวนี้คือสิ่งที่ตกแก้วได้ตั้งแต่ตอนที่เขาเปิดตัวบน Kickstarter เลยครับทุกคน เพราะว่านี่น่าจะเป็น low profile keyboard ที่ทั้งหน้าตา build quality วัสดุดีที่สุดแล้วเท่าที่แก้วเคยใช้งานมานะครับ โครงสร้างทั้งตัวเป็น Full Aluminum ซี เอ็น ซี เลยนะ งานสีก็เป็นงานแบบ Anodized นะครับ ซึ่งมีผิวสัมผัสที่เรียบหรู วางอยู่บนโต๊ะแล้วดู clean ดูมินิมอลมากๆ ยิ่งถ้าเกิดใครมีการจัดไฟโต๊ะทำงานสวยๆ วาง lighting ดีๆเนี่ย เวลาแสงมันตกกระทบลงไปบนส่วนที่เป็นโลหะของคีย์บอร์ดอะมันจะให้ความสวยงามมากๆ สะท้อนออกมาได้ดูดีมากๆนะครับ ส่วนตัวน้ำหนักของคีย์บอร์ดนะครับ ถ้าเป็น Layout หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แบบเดียวกับที่แก้วรีวิวให้ดูอยู่ตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ หกร้อย กรัมนิดๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวที่ Layout เป็น แปดสิบสี่ หรือว่าเป็น หนึ่งร้อย เนี่ย ก็จะมีน้ำหนักที่มากขึ้น แต่ว่าไม่เกิน หนึ่ง กิโลกรัมแน่นอนนะครับ ก็พอจะพกพาไปได้อยู่นะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดใน part ของการดีไซน์นะครับ ที่เรียกได้ว่าทำมาเหนือคู่แข่งแบบชัดเจนมากๆเลยนะ ก็คือขาตั้งในการปรับองศาในการพิมพ์นั่นเอง โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคีย์บอร์ด low profile มักจะไม่มีอะไรแบบนี้มาให้ หรือว่าต่อให้มีคุณภาพก็จะไม่ได้ดีมากนัก องศาในการพิมพ์ก็จะไม่ได้ดีมากนักนะครับ แต่ว่าตัวนี้แข็งแรงพิมพ์สบาย แรกๆเนี่ยจะใช้เวลาปรับตัวอยู่ประมาณ สองสาม วัน แล้วพอเข้าที่ปุ๊บ บอกเลยว่าสบายข้อมือมากๆนะครับ แล้วก็ใต้ตัวขาพับตรงนี้ก็จะมีการซ่อนสวิตช์ที่เราเอาไว้ปรับโหมดการเชื่อมต่อด้วยนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเข้าถึงได้ไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ใช่ไหมมันอยู่ข้างล่าง แต่แก้วเองอ่ะไม่ได้เป็นคนที่มานั่งเปลี่ยนโหมดทุกวันอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าซ่อนเอาไว้ตรงนี้ลับตาดี มันก็ทำให้ภาพรวมเวลาตั้งบนโต๊ะก็ดู clean ดูสวยดีนะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับ ถ้าทุกคนดูที่ฝั่งขวามือของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจะเห็นว่าเขาเว้นพื้นที่ว่างเอาไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งจริงมันก็เป็น aesthetic ในการออกแบบที่ทำให้ดูแตกต่างกับ low profile คีย์บอร์ดตัวอื่นนั่นแหละ มีโลโก้ Lofree วางเอาไว้ที่มุมขวาล่าง แล้วก็มุมขวาบนก็จะเป็นไฟ Light Indicator ที่บอกสถานะของตัวคีย์บอร์ดนะครับ นอกนั้นก็ไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรพิเศษอะไรนะ จุดที่มันพิเศษจริงๆเนี่ย มันจะไปอยู่ที่ด้านข้างของตัวเคสคีย์บอร์ดทางฝั่งขวามือนะครับ ตรงนี้จะเป็น Touch Bar นะ ที่เราสามารถจะใช้ในการเลื่อนปรับลดความสว่างหน้าจอ ปรับเสียงอะไรต่างๆของตัวคอมพิวเตอร์ หรือว่าตัว device ที่เราต่อเอาไว้ได้นะครับ คีย์บอร์ดรุ่นไหนที่ออกแบบใหม่มาในปีนี้ แล้วยังใช้ knob ในการปรับเสียงปรับความสว่างจออยู่เนี่ย บอกได้เลยว่ามันเริ่มโบราณมันเริ่มเอาแล้วนะครับ เห็นแก้วชมเรื่องดีไซน์มาขนาดนี้มีข้อให้บ่นเหมือนกันนะครับ ก็คือตำแหน่งที่เขาวางพอร์ต Type C มานั่นเอง ปกติแล้วเนี่ยแก้วจะชอบให้พอร์ต Type C อ่ะมันอยู่ด้านบนของตัวเคสกึ่งกลางเลยนะ แต่ว่าตัวเนี้ยมาอยู่ด้านข้างทางฝั่งขวาของตัวเคสนะครับ คือเขาก็มีการดีไซน์ตัวสายที่มันมีการหักเข้ามุมมาให้นั่นแหละ แต่ว่าเวลาที่เราจะจัดระเบียบสายให้มันดูมีความแบบสวยงามให้มันดูมีความ clean เนี่ย แก้วชอบให้ตำแหน่งของพอร์ตอยู่ด้านบนมากกว่านะครับ เจเนอเรชันหน้าก็ปรับมาให้สักหน่อยนะ แล้วก็ในเรื่องของ connectivity หรือว่าการเชื่อมต่อคีย์บอร์ด Lofree Flow สอง ตัวนี้นะครับทำได้ทั้งหมด สาม ช่องทางด้วยกัน อันแรกก็คือเป็นแบบเสียบสาย ยู เอส บี Type C เป็นแบบ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ใน Generation นี้ก็คือ Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นั่นเองนะครับ ซึ่งมี polling rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์ นะ ใช้เล่นเกมได้แบบสบายๆเลยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังรองรับ Mac โอ เอส รองรับ Windows โอ เอส รวมไปถึงใช้งานกับ Mobile Device จากแบรนด์ต่างๆได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตหรือว่าสมาร์ทโฟนก็ตามนะครับ อย่างแก้วเองเนี่ยก็เอาไปใช้กับตัว Galaxy Tab ของทาง Samsung ได้แบบสบายๆเลยนะ แล้วก็ตัวความจุแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเกิดเป็น Layout แบบ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แบบตัวที่แก้วใช้งานอยู่ตอนนี้ ก็จะได้ความจุมาอยู่ที่ สองพัน มิลลิแอมป์อาวร์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Layout แบบ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะเพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ สามพัน มิลลิแอมป์อาวร์นะ ถ้าเกิดเราปิดตัว Backlight แล้วก็ใช้งานต่อเนื่องเนี่ย จะได้อยู่ราวๆ เก้าสิบ ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเปิดตัวไฟ Backlight เอาไว้ก็จะสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ราวๆประมาณ สิบสาม ชั่วโมงนะครับ แต่จากการใช้งานจริงของแก้วเนี่ย ถ้าปิด Backlight เอาไว้นะ แก้วพิมพ์งานตัดต่อวิดีโออะไรต่างๆเนี่ย เฉลี่ยจะประมาณต่อวัน ห้าถึงแปด ชั่วโมงนะครับ แบบที่ไม่เปิดไฟนะ จะสามารถใช้งานคีย์บอร์ดตัวนี้ได้ต่อเนื่องประมาณ เจ็ด วันโดยที่ไม่ต้องชาร์จเลยครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับสำหรับใครที่มีความต้องการในการจะปรับ Key Map หรือว่าเซตค่าปุ่มต่างๆด้วยตัวเองเนี่ย รอบนี้ Lofree Flow สอง รองรับซอฟต์แวร์ วี ไอ เอ เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นซอฟต์แวร์แยกที่ใช้ยากๆเหมือนกับรอบที่แล้วและรอบนี้ใครที่คุ้นชินกับ วี ไอ เอ อยู่ก็ไปปรับใช้งานกันได้ทันทีเลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ typing feel ของคีย์บอร์ดตัวนี้กันบ้างนะครับ ซึ่งแก้วบอกเลยว่าใครที่คาดหวังในเรื่องของเสียง แล้วก็ feeling ตอนที่เราพิมพ์ที่มันมีความพรีเมียมเนี่ย ซึ่งปกติแล้วคีย์บอร์ด low profile อ่ะ มันจะให้อะไรพวกนี้เราไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไม่ใช่กับ Lofree Flow สอง ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้ใช้โครงสร้างเป็น gasket mount ที่ได้รับการปรับปรุงมาจากเจนแรก แล้วก็มีการ mod ตัวโฟมมาให้ถึง ห้า ชั้น ทำให้ในเรื่องของแบบเสียงรั่ว feeling การพิมพ์ที่มันดูมีความแบบดูโปร่งๆ ดูไม่ค่อยมีความแน่นเนี่ย อันนี้ถูกแก้ปัญหามาให้หมดแล้วนะครับ ซึ่งพอเขาอัดโฟมมาให้ขนาดนี้ในตัวเคสที่มันไม่ได้มีความหนาอะไรมาก ในเรื่องของความเด้งในเรื่องของความ bouncy ของตัว gasket mount เนี่ย มันก็จะไม่เท่ารุ่นก่อนแน่นอนนะครับ แต่ว่า feeling ในการพิมพ์ในภาพรวมเนี่ย อันนี้ดีขึ้นเยอะแน่นอนนะ แล้วก็สำหรับตัว keycap นะครับ ก็เป็นอีกจุดที่ได้รับการปรับปรุงมาค่อนข้างเยอะนะ รอบนี้จะใช้วัสดุที่เป็น พี บี ที บวกกับ พี ซี ที่สามารถให้ไฟเนี่ยลอดตัวหนังสือขึ้นมาได้นะครับ ผิวสัมผัสจะค่อนข้างด้านแต่ว่าไม่ได้สากนิ้วอะไรมากมายนักนะ โปรไฟล์ของตัว Keycap เปลี่ยนไปจาก Generation แรกเยอะมากๆนะครับ ตัวนี้มันจะมีความคล้ายกับเอ่อ Cherry Profile ที่มีการตัดความสูงลงไปจนแบนๆเลยนะ มีการโค้งรับกับนิ้วของเราเนี่ยมากกว่าตัวรุ่นแรกนะครับทำให้เวลาที่คนที่เขามีการใช้งานพิมพ์สัมผัสเร็วๆเนี่ยก็จะสะดวกแล้วก็ให้ความแม่นยำได้ดีกว่าเดิมนะครับ ส่วนใคร ที่ต้องการฟอนต์ภาษาไทยก็สามารถจะให้ทางร้าน Big Penguin เนี่ยเขาเลเซอร์ให้ได้นะครับ แต่แก้วแนะนำว่าถ้าใครจะเอามาเลเซอร์ให้เลือกซื้อสีที่เป็น Silver มากกว่า Space Gray นะ เพราะว่าตัวหนังสือมันจะมองเห็นได้ชัดมากกว่านะครับ แล้วก็อีกหนึ่งความพิเศษใน Lofree Flow สอง ตัวนี้นะครับ ก็คือในเรื่องของตัว Switch นั่นเอง เพราะว่าในรอบนี้ทาง Lofree เนี่ยได้มีการไป collab กับผู้ผลิต Switch ชื่อดังก็คือบริษัท Kailh นั่นเองนะครับ ออก Switch มาสำหรับรุ่นนี้ให้ทั้งหมด สาม แบบ สาม สไตล์นะ อันแรกนะครับจะมีชื่อว่า Surfer เป็น Linear Switch มีระยะกดที่ลึกพอประมาณ แล้วก็เสียงเนี่ยจะมีความกรุบกรับมีความโปร่งๆหน่อยนะครับ แก้วแอบคิดว่าถ้าเกิดเขาไม่มีตัวโฟม mod มาให้ในเคสเนี่ยเสียงน่าจะออกแหลมๆแน่นอนนะครับ สวิตช์ที่ สอง มีชื่อว่า Void Switch นะ Feeling จะเหมือนกับ Surfer เลยแต่ว่าจะเป็นสวิตช์ในรูปแบบ Silence ก็คือสวิตช์เงียบนั่นเอง เหมาะกับคนที่ต้องการใช้งานในออฟฟิศหรือว่าเอาไปใช้งานในที่ที่เป็นสาธารณะจะได้ไม่รบกวนคนอื่นนะครับ ซึ่งตัว Switch Choice ทั้ง สอง ตัวที่แก้วพูดไปเนี่ยจะมีแค่ในตัว body ที่เป็นสี Silver เท่านั้นนะครับ ส่วนสวิตช์อันสุดท้ายที่อยู่ในสี Space Gray ที่แก้วเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันในวันนี้ จะมีชื่อว่า Pulse นะครับ จะเป็น Tactile Switch ที่มีความดีดเด้งพิมพ์สนุกมากกว่า สอง ตัวก่อนหน้านี้แบบรู้สึกได้ชัดเจนเลยนะ แล้วก็ตัว character ของเสียงใน Switch ตัวนี้ก็จะออกแนวทุ้มๆนะครับ เสียงตอนพิมพ์ก็ไม่ได้ดังอะไรมากมายนักนะ ตัว Switch เนี่ยเขาก็ได้มีการปรับปรุงตำแหน่งที่ไฟจะลอดขึ้นมาให้มันมีความกว้างมากขึ้นด้วยทำให้ตัวไฟก็จะส่องขึ้นมาที่ keycap ได้เยอะมากขึ้นนะครับ รวมไปถึงตัว Stabilizer บริเวณ stem ของตัว Switch เนี่ยก็จะมีความนิ่งมากกว่าเดิมทำให้เวลาที่เราพิมพ์เร็วๆ มีการเอานิ้วแบบรูดคีย์บอร์ดไปมาเนี่ยก็จะให้ stability ที่ดีกว่าเดิมนะครับ ส่วนตัว stabilizer ในปุ่มยาวๆต่างๆเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบ plate mount นะ แล้วก็มีการ pre-lube จากโรงงานมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วต้องบอกว่าคุณภาพในการ pre-lube อ่ะเขาทำมาได้ดีมากๆ ไม่มีเสียง rattle เลยครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของรีวิวคีย์บอร์ด Low Profile สุดหล่อ Lofree Flow สอง ตัวนี้นั่นเองนะครับสำหรับราคาค่าตัวของเขานะ แก้วได้มาจากทางร้าน Big Penguin นะครับ ราคาเนี่ยก็จะเริ่มต้นแล้วแต่ว่า variant ที่เราเลือกเป็นอะไรนะ Switch เป็น Surfer ไหมเป็น Void ไหมเราก็ซื้อในช่วงไหนเนี่ย อันนี้มันจะมีราคาที่เขาจะมีการให้โค้ดส่วนลดในแต่ละช่วงที่ไม่เท่ากันนะครับ แต่ว่าถ้าเอาแบบโดยเฉลี่ยเฉลี่ยเลยนะ ถ้าเป็น Layout แบบ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเป็น Layout แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะ และ Layout หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการให้ทางร้านเขาเลเซอร์ภาษาไทยมาให้เลยเนี่ย ตอนที่เลือกซื้ออย่าลืมเลือก Choice ที่เป็นอิงกับไทยนะครับ เพราะว่าราคามันจะมีความแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยนะ ในภาพรวมแล้วคีย์บอร์ด Lofree Flow สอง ตัวนี้น่าจะเป็นคีย์บอร์ด Low Profile ที่ครบเครื่องที่สุดแล้วก็ดีไซน์สวยที่สุด ณ เวลานี้แล้วที่สามารถหาซื้อได้ในไทยนะครับ ใครสนใจก็กดที่ลิงก์ใต้ description ตรงนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวแก้วจะวางลิงก์เอาไว้ให้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครนะครับที่ดูรีวิวนี้จบแล้วอยากจะลองไปสัมผัสตัวจริงๆของน้อง Lofree Flow สอง หรือว่าอยากจะได้ choice ของคีย์บอร์ดเพิ่มเติมเนี่ย แก้วแนะนำว่าให้ไปเยี่ยมเยียนหน้าร้านของ Big Penguin นะครับ โดยที่เขาจะมี สอง สาขาด้วยกัน สาขาแรกคือโครงการ ที ห้าสิบเก้า Westgate นะครับ นนทบุรีใกล้กับตัว เอ็ม อาร์ ที สามแยกบางใหญ่นะ แล้วสาขาที่สองก็จะอยู่ที่ Susco Square ศรีนครินทร์สาม ใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที กลันตันนะครับ เผลอๆเข้าไปแล้วเนี่ยระวังนะ ตอนเดินออกมาจากร้านอาจจะโดนเพิ่มมาอีกตัว สอง ตัวก็เป็นได้นะครับ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ